ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะมื้อนี้พามาตามแม่ตะเคียนนะคะ โอ้ยเบิ่งแน่ค่ะ พี่น้องเพิ่นเอาขึ้นมาจากห้วยนะคะห้วยก็อยู่ข้างหลังนะคะแต่กี้เพิ่นอยู่ในน้ำนะคะเพิ่นก็ไปเข้าฝันชาวบ้านนะคะ ก็ได้มี โชคมีลาภกันจนได้เอาแม่ตะเคียนมาขึ้นมาข้างบนนะคะ มาเดี๋ยวพา FC ไปซองเมืองเนาะผู้ใดมีโชคมีลาภเพื่อเห็นตัวเลขนะคะ แต่ว่าต้นบกใหญ่เลยค่ะตอเพิ่นใหญ่คักนะคะท่านผู้ชม
คุณแม่ที่เป็นคนสื่อแม่ตะเคียน
แล้วก็
ท่านเห็น17อยู่ที่ตอตะเคียนนะครับ FC
มีคุณแม่นะคะ มาเห็นเลขด้วยนะคะ
ท่านเห็นเป็นเลข17นะครับ
FC เห็นเลขนำบ่เนาะจ้ะ
17ตรงกับที่แม่ตะเคียนเขียนให้เลยนะครับผม
ทางช่องนี่ก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ
แม่ตะเคียนเขียนให้ 912แล้วก็ 17 ส่วนเลขธูปเป็น 638นะครับผมส่วน612นะครับผม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า
ก็นี่เลขหนึ่ง
ขออนุญาตด้วยจ้ะ
0653276
โอ้แม่เห็น
6034นะครับผมเนาะเป็นหมูแดด
เป็น 17 บ่ค่ะ
เห็นเป็น
เดียวอร่อยมาก
17มองไกลๆไม่ยังเห็นข้าวมองไกลๆก็
จะได้
ไม่ค่อยเห็น
เฟซบุ๊กชัยนางรองนะครับผมเข้าไปสั่งหมูแดดเดียวได้เลยนะครับผมเนาะเป็น
ค่ะ แม่ตะเคียน เดี๋ยวจะพา FC ไปส่องตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
แพ็คละ100 บาทเพราะว่าแอดมินไม่ได้
มองนี่เนาะค่ะคุณแม่เพิ่นเห็นเป็น17นะคะท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวเดียวกันบ่เนาะค่ะแต่ว่าคุณแม่เพิ่นมองไกลๆนะคะ
ตะเคียนนี่แม่
ก็นายเห็นต่อตะเคียนเลยเด็ก
แม่เห็น 17นี่
เห็นตัวใดก็ค่ะ
เห็น17
อืมครับ
กระโดดหน้ากระโดดหลังเด้17 27เด้อน่ะ
อืม
นั่นแหละเขียนให้เลย
แต่ก่อน ที่ว่าเคยแม่เคยมาขอมาก่อนนี่ท่านก็มาในลักษณะนี้ใช่ไหมแม่
ลักษณะนี่ลูกแกชอบร่ำแกชอบร่ำให้ดู
อ๋อครับ
ก็ไม่บอกว่ามนต์ท่านก่อนเนาะก็ไม่มีคนมนต์ค่ะมนต์ก็อยู่
ครับ
นี่ก็ไม่เป็นไรลูกดีแล้ว
อืม
ให้โยมมาหลวงให้แดงมาใช่
อืม ครับปกติถ้าเกิดว่าท่านมาให้โชคให้ลาภปั๊บแล้วคุณแม่ก็ซื้อพวกของพวกชุดมาถวายอะไรอย่างนี้นี่ครับ
มาถวายหมด
ครับ
แม่ก็มาก่อนเขานี่แหละก่อนเขาก่อนอิงแหละตั้งแต่
เริ่มเลิกลุกเบิกเลย
เริ่มต้นมาก็แม่นี่แหละคนมาเนาะ
อ๋อครับ
ตั้งแต่ว่ามีมาอยู่นี่แหละแกก็มาก่อนก็เลย
กลุ่มนี่แหละกลุ่มนี่แหละ เนี่ยกลุ่มนี่แหละมาเลยพี่น้องสามคนนี่นะมานี่นะนี่
จ้ะ
ครับ
นั่นแหละ
อ๋อที่เห็นเป็นผ้าสบายเป็นหลังคาอะไรอย่างตัวแม่เป็นคนทำอย่างเงี้ย
นั่นแหละ เขาก็ให้กันคือเขาก็แม่ไม่ได้ทำอันนี้เด้อแต่แม่มาทำเป็นชุดเป็นอะไรมา
เป็นชาวบ้านที่เขาถูกนะลูกที่เขาถูกเขาก็เอามาถวายอย่างนี้นะจ๊ะนั่นแหละ
ชาวบ้านที่เขาถูกมาเนี่ยลูกเขามาถวายนั่นแหละ
จ้ะเป็นชาวบ้าน
ก็บอก ก็ถามก็แกก็พากันช่วยกันตอบบังว่า
ก็ตอบอยู่
ก็ ก็คุณแม่
หลังคานี่งวดที่แล้ว
ครับ
หลังคานี่งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วเขาได้มาหรอวะ
งวดก่อน
อืม
แม่ไม่ค่อยได้เดินทางมา
งวดก่อน
งวดก่อน
เนาะมาแล้วนั่นแหละเธอลูกมาวันนี้น่ะแม่ก็บอกไอ้พ่อใหญ่แกบอกมาไม่ใช่ความฝันมันแต่มาแรกแล้ว
ครับ
แต่ว่าขออย่างใหญ่17น่ะ
โอ
โอ้เพิ่นมัก17
้ เพิ่นมัก17นี่ครับแม่
สงสัยพ่อใหญ่กัน
เน้น 17เลยใช่ไหม
อืมครับ
มา 17แท้ๆแล้วก็นั่นนะเลข1เลข7
อืมมา17แต่แท้
มาแท้ๆ
ร้องอย่าอัน
แม่เห็นเป็นตัวใดก็ค่ะ
ครับแม่เห็น
แม่เห็นเป็นตัวใดเนี่ยค่ะ
แม่น่ะว่าจะเอา 17
คนซื้อทางเว็บ
17
27
โอ้แม่เห็น27นำแม่นบ่ค่ะ
นั่นนี่แม่จะ
ซื้อแม่ ถ้าซื้อก่อนมัน
อืม ให้
มีก่อนมัน
แม่ตะเคียนเพิ่นเปิดทางให้เนาะแม่เนาะ
โอ้เปิดทางให้แกทำไมจะไม่เปิดเนาะพ่อใหญ่ก็ร่างพ่อใหญ่มาไม่ผิดหวังดอกแกก็สงสารร่างนาสงสารลูกหลานที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ย
ครับ
ทุกคนที่มาเนี่ย
สารเถอะลูกหลานก็มาแต่ไกลด้า
ลูกหลานก็มาหาอยู่หา
นะเอ
คนเราน่ะถ้าว่าไม่คุยคว้าหาแบบทางลัดแบบนี้น่ะก็ไม่รู้ดอกหมอก็อยากได้เนาะ
ครับ
จ้ะ
ครับ
ถ้าว่าเล่นมากก็อย่ามากหลายอย่ามากเกินตัวพออยู่ได้ลูกพอจะได้กินได้อยู่
ครับ
กินช้าๆกินน้อยๆอยู่นานๆถ้าว่าเป็นคนอื่นน่ะแม่น่ะ10
ค่ะ
งวดละรวยแล้ว
โอ้ครับ
รวยแล้ว
ครับ
นี่ก็เริ่มจะรวยขึ้นกันแล้วเว้ยวันนี้เนาะ
<laughs> รวยงวดนี้แล้วแม่
นั่น เพราะว่าไม่รวยได้ไงก็รวยเลยเนาะ
ค่ะแม่ตะเคียนเพิ่นคือว่าอยากไปทำบุญค่ะแม่เฮา
ฮะ
แล้วว่าคันเขางวดนี้เพิ่นอยากไปทำบุญอยู่วัด
ก็อยากไปทำบุญ
จะบอกนี่
บอกก็อยากไป
ค่ะ
อ้าว
ทำบุญแต่เขาว่าที่อยากไปทำบุญ
อืม
อ้าวก็ไปทำบุญเองก็พอดีเด็กเขามี
อะไรก็ จ้านั่นแหละช่วงเข้าพรรษาไง
พื้นที่เนี่ย ช่วงเข้าพรรษา
อืมเราอยากไปทำบุญช่วงเข้าพรรษาแม่นบ่ค่ะ
จ้า จ้า
เฮาทำบุญลักษณะใดค่ะแม่
ที่ไม่ลูกๆนะแม่ให้แม่ถามก่อน ทำไมถึงจงใจมาทางนี้เหรอแม่อยากรู้ดินี่แม่จะถามใหม่ก่อนเนาะ
ครับก็อยากให้ FC เขาเห็นนี่แหละแม่ว่าแม่นี่มีบุญบารมีอะไรอย่างงี้เขาจะได้มากราบมาไหว้อย่างเงี้ยครับแม่
เห็นศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างงี้
ค่ะ
อืมศักดิ์สิทธิ์
นะ
ขี่
นะแม่
นึก
ผ่านหลายรอบแล้ว
ว่าแต่ว่ามาหลอกมาลวงกับดูเอาเด้อลูกเด้อนี่ก็เรื่องจริงเด้อนี่
อืมครับ
ค่ะ
ขนาดยกมาแล้ว
ไม่ได้มาหลอกมาลวงดอก
รถ แมคโครเขายังไฟใหม่น่ะเขาจะเอาไปไว้ทางอื่นน่ะอยู่ตรงนี้แท้ๆเลย
ครับ
อืม
อืมครับไม่ได้หลอกลวงเลยเนาะแม่เนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแม่เนาะ
ว้าเป็นคนเชื่อ
ครับ
แม่เชื่อแท้ๆนี่เดียว
ค่ะ
เชื่อนับถือ
ขออะไรได้นั่นแหละ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
ขอ10 งวดได้10 งวดน่ะ
อืมครับ
คิดอันนี้ก็พ่อจะจนแม่เอง
ครับ แต่ว่าก็เหมือนที่แม่เพิ่นบอกเนาะบอกว่าลูกกลมๆแม่เพิ่นว่าอย่างงี้แม่เป็นลูก
อืม
นี่
กลมๆมันก็กิ้งไปหน้าไปหลังจักมันจะไปทางไหนก็ไม่มีใครรู้แม่เพิ่นว่างั้นเนาะ
ใช่ โน่
ครับ ก็ให้เอฟ
แม่นางตะเคียนจะบอกงั้นนี่
ครับแม่ตะเคียนก็บอกว่างั้น
อ้าว เองก็ถ้าเองก็เชื่อก็เชื่อก็อย่าเชื่อมากเองก็เอาพ่อตัวเองดูได้เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
มืดไหม
ก็เอาตาม
จ้า
ค่ะ
ทำไมถึงว่า อยากมาหาแม่ทำไมไม่หาพ่อใหญ่บุญใหญ่
มา
ฉันก็ไปดูเหมือนกันนะ
ก็มาหาด้วยกันหมดนั่นแหล
อืม
มาหาพ่อใหญ่ไปหาพ่อใหญ่บุญใหญ่น่ะเนาะ
ะ จ้า จ้า
บารมียังไม่ทันเปิดน่ะ
จ้ามาหาหมด
อืม
ใช่
เลยจ้า
รุ่นเก่ารุ่นใหม่มีหมดอยู่ตรงนั้น
จ้า
ทำไมวะฉันน่ะดีใจที่ฉันไม่ได้จมน้ำนะนี่ไงฉันดีใจที่ฉันไม่ได้จมน้ำอยู่
จ้า
ฉันได้มาอยู่ทางบนแหละหลังคาฉันก็มีแล้ว
จ้า จ้า
อะไรฉันก็มีแล้ว
จ้า
ไม่ร้อนแดดฝนตกฉันก็ไม่กลัวละที่นี่ตอนนั้นฉันก็กลัวแก
ถูกมากๆก็จึงได้มากกว่านี้อีก
ฉันก็ไม่ใช่ว่านั่นเนาะมาแบบขอฉันแบบนี้ฉันก็ ดีใจแล้วเด้อ
จ้า
ค่ะ
ดีใจอย่างมากเลยที่เขามีคนนับหน้าถือตาเนาะโอ้มาทั้งหมดทำไมมาทั้งบน มาทั้งร่างตะเคียน ไอ้เจียนคำก็มาเหมือนกันนะนั่งอยู่หลังน่ะ
จ้า
อยู่น่ะหลังน่ะน้องน่ะนั่งอยู่หลังน้องสุดน่ะน้อง
จ้า
ค่ะ
คนชุดทอง
ครับ
จ้า
ครับ
อยู่ทางหลังแต่ ก็ร่วมกันร่วมญาติอยู่ตรงนี้เนี่ยสามพี่น้องนั่งร่วมญาติกันอยู่ตรงนี้แหละเนาะมาครบพอดีสามพี่น้องเนาะ
จ้า จ้าจ้า
ฉันน่ะก็ไม่มีอะไรแต่อะไรแต่เขาดอกฉันก็มองดูทำไมเขาไปไหนมาไหนกันเขาคือนั่นแค่ เห็นแต่คนใหม่มาน้องๆมาเห็นเขามาหาก็ว่าไงเนาะ
ฝั่งไหนนะหันหน้ามาทางนี้ นี่ดิหันหน้ามาทางนี้ ถูก
อืม
แม่ โปรดภัยแม่เด้อจ้าโชคลาภงวดนี้
อืม ครับโปรดภัยท่านผู้ชมโปรดภัย FC ด้วยแม่งวดนี้ครับเขาจะได้
ใช่มาแล้วแต่ว่าแม่ไม่รู้ดอกเนาะเป็นแม่เป็นคนสมัยเก่าก็จักอะไรก็ไม่รู้ก็จะทำกันไปก็ขอว่าให้ทว่าพูดแบบหนึ่งเนาะคนเราน่ะเนาะไอ้ลูกกลมๆน่ะจักมันจะหมุนไปยังไงเนาะแต่ว่าแม่น่ะจะอดสาให้ลูกให้หลานแหละ
จ้า จ้า
อ่าครับ
ให้ลูกให้หลานที่มาเชยมาชมแม่
เอาปังๆเด้อแม่เอ้ย
อ้าวมาไม่ได้ก็ได้มานั่นเนาะสามพี่น้องเข้ามาน่ะถ้ารวมสามพี่น้องมาได้น่ะมิแต่เฮก็เฮนะ
จ้า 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 จ้า
จะบอกให้
จ้า
แก้วทองเคียนเนาะ
จ้า
แบบนี้แหละเอาเลย
จ้า
สามคนน่ะสามคนนี่เห็นไหมนั่งอยู่ทั้งนี้ทั้งซ้ายทั้งขวานั่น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 
คำ
นั่นเป็นอู้ อ่านเอาเองพูดเอาเอง
ให้สามตัวตรงๆเลยเด้อ งวดนี้
จะ
ขอสามตัวเลยเด้อแม่เด้อ
ตัวตรงๆนั่นแหละปังๆนั่นแหละ ขอให้มาก็เลขถูกนั่นแหละ
ค่ะ
ให้ลงจากทูบเนาะ
ลูกหลานจะได้เห็นทุกคน
ค่ะ
ใช่เนาะ
จ้า จ้า
ถ้าอะไรเขาเรียกอะไรนี่ฮะ เขาเรียกคนเด่นคนดังได้นี่เนาะที่มานี่เนาะ
จ้าจ้า
ค่ะ
ไอ้พวกฉันมันเกิดตั้งแต่รุ่นไหนแกเอ้ยฉันก็จะไปรู้อะไรว่าเป็นอะไรเนาะฉันก็รู้แต่ว่าหนังตะลุงหนังการ์ตูนเนี่ย
อืม
ครับ
ก็ได้ดูอย่างนั้นเลยเนาะ
แม่ แม่เขียนได้บ่
อ้าว พอหรือยัง ให้ฉันพูดแค่นี้เนาะ
แม่น แม่นบ่ค่ะแม่ในแนวทางเลขธูปนะคะมันสิมาแท้บ่ค่ะแม่
ถ้ากลัวนะเนาะ
ค่ะเขียน
ถ้ากลัว
ได้บ่จ้ะ
ก็มาแม่จะจดให้เนาะ
อ๋อ
มาแม่ขอจดกระดาษก็ได้เอากระดานดำมา
แม่
อืม
นี่จ้า
ขยายท่าไหนท่าไหน
จ้านั่นแหละถูก
ขอกระดานดำ
เขียนจังซี่ก็ได้
แล้วแม่ถูก
มันใหญ่
ค่ะ
แล้วจ้า
แท้
โซสมัยใหม่
ดินสอแบบใหม่ค่ะแม่
ตัวแดงเจ๊เลยแหละ นายเลื่อนลงบนเลื่อนดึงดูกัน
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของแม่ตะเคียนนะคะ นางทำพิธีขอมาแล้วนะคะ ทางช่องก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ค่ะ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ